สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดพรีออเดอร์ประจำปี 2023 ชุดแรกนะครับ ก็วันนี้ผมต้องขอหยิบ ตัวอย่างมาเฉพาะของพี่ๆบางท่านนะครับ ที่ผมกำลังเตรียมจะส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าพอดีมีของพี่ๆบางท่านที่ให้ผมจัดส่งก่อนเนาะรวมถึงเหมาแบบถาดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยต้องขออนุญาตจัดส่งไปก่อน แล้วก็มีอีกบางชุดนะครับ ผมที่ว่าผมมีส่งไปต่างประเทศด้วยนะครับ ยังไงอาจจะทำให้ชุดนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมจะหยิบยกมาเท่าที่ผมจะหยิบยกได้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ มาสำหรับของท่านแรกนะครับผมอันนี้เป็นบราวนี่โก 2011-12 นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปนี่นะครับผมนี่ จะเป็นนี่นะครับ บูเซปด่างนะครับผมวาไรเกตนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวรันต้นต่อไปครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้เป็นเลสตาตองนะก็คือตัวนี้มาเนี่ยสีมันอาจจะยังไม่แบบไม่ได้เข้มม่วงมากอะไรมากนะต้องอัดปุ๋ยหน่อยนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็นบราวนี่โกดอีกต้นหนึ่งนะครับโกด2011-12 อันนี้ใบใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นต้นป่านะครับมาเป็นใบน้ำ 100% นะครับ ก็ สำหรับบราวนี่โกดเนี่ยคือสีจะเป็นใบสีม่วงเหลือบม่วงแบบนี้เลยเนาะนี่ดูใบใหม่สีก็จะแดงๆอมชมพูนะ นี่นะครับ ต้นต่อไปจะเป็นบราวนี่นีโอ2015นะครับมีน้องหอยติดมาด้วยเนาะ นี่รอบนี้เนี่ยก็คือจะได้ขนาดใบที่เล็กลงมาหน่อยนะแต่ขนาดไรโซมเนี่ยเท่าเดิมความยาวเท่าเดิมนะครับแต่ใบเนี่ยเล็กลงมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้บราวนี่นีโอ2015นะครับแล้วก็เป็นเลตตาตองอีกต้นหนึ่งนี่ เลตตาตองต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นอีกต้นหนึ่งเหมือนกันคือจริงๆเนี่ยใบน้ำมาแล้วแหละแต่ว่าเขาไม่ได้อัดปุ๋ยอัดไฟแบบที่ผมเลี้ยงเนาะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นบราวนี่นีโอ2015นะครับนี่บราวนี่นีโอ2015นี่สีสวยเห็นไหมครับ นี่สีม่วงใบใหม่ก็จะแดงอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต้นต่อไป เป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับรอบนี้นี่ดูสีก่อนเป็น Black Venti Eye นะครับ นี่สีจะแบบแดงอมชมพูม่วงเลยนี่ นะครับใบใหม่เนี่ยก็จะเป็นสีชมพูก่อนเนาะแล้วก็จะไล่มาเป็นสีออกแดงๆชมพูแล้วก็พอใบเริ่มแก่ปุ๊บก็จะเป็นสีเฉดม่วงเลยนะ นี่นะครับผมตอนนี้สำหรับอีกชุดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอดูชมชุดต่อไป ต้นต่อมานะครับผมก็จะเป็น Black Venti อีกต้นหนึ่งนะครับดูสีด้วยเนาะสดมากนะครับ นี่ ก็สำหรับ Black Venti เนี่ยรอบนี้ก็คือถ้าหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะเพราะว่าทางฟาร์มเนี่ยขอทำจำนวนก่อนนะครับแล้วก็ต้นต่อไปอันนี้เป็น Brownie Neo 2015 อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้สีสวยมาก นี่ นะครับ แล้วก็ต้นต่อไป เนี่ยจะเป็น Capid Dark อันนี้เป็นต้น rare หายากอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับสายพันธุ์คาปิดนะคาปิดเนี่ยจะมีทั้งหมด9ชนิดนะครับ คาปิด Dark เนี่ยสีใบจะเข้มๆนะครับ แล้วก็จะมีคาปิดสลวักที่เราเคยนำเข้ามาแล้วก็จะเป็นตัวใบออกสีแบบส้มๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นบราวนี่นีโอธรรมดานะสีก็จะจัดจ้านสู้ 2015 ไม่ได้นะครับตัวนี้นี่ สีจะออกม่วงเหมือนกันแต่ว่าความเหลือบมันวาวเนี่ยต้องให้ 2015 ที่ว่าจะโดดเด่นกว่านะครับ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับเป็นเลตาตองอีกต้นหนึ่งนี่ เลตาตองอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็สียังมาไม่จัดมากนะครับ ต้นต่อมานะครับก็จะเป็น Skeleton King นะนี่ใบน้ำแล้วนะครับ 100% นี่ดูสี สวยมากนะครับ ต้นต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Anubias Stardust นะครับ นี่ สวยๆเลยต้นหนึ่ง นี่นะครับต้นที่สอง นี่นะครับต้นที่สองนะครับ แล้วก็มี Stardust อีกต้นหนึ่งนี่รอแป๊บหนึ่ง หยิบก่อนนี่ Stardust อีกต้นหนึ่งต้นที่สามนะครับ นี่สวยๆเลย นะโอเคต้นต่อไปเป็นบาร์นี่นีโออีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ สีสวยๆนะครับ ต่อไปเป็น Black Cobra นี่สีใบจะเหลือบเข้มๆนะถ้าสมมุติได้รับได้ธาตุเพิ่มอะไรเพิ่มเนี่ยสีจะเป็นสีกรมมาท่าเลยนะครับตัวนี้ใบเหลือบนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Black Venti อีกต้นหนึ่งนี่ นะครับ Black Venti ใครพลาดรอบนี้แล้วบอกเลยว่าพลาดจริงๆไม่มีแล้วนะครับล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายของ ต้นปีนี้กลางปีนี้นะครับอีกทีหนึ่งน่าจะสิ้นปีเลยนะ แล้วก็ต้นถัดไปนะครับเป็น Pandora Queen 2017 นะนี่ สีสวยมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยรอบหน้าน่าจะยังมีอยู่นะ หรือว่าใครอยากได้แบบได้ด่วนเลยอันนี้อาจจะต้องออเดอร์พิเศษนะครับราคาอาจจะสูงกว่านะ นี่นะครับ เป็นใบน้ำ 100% นะครับแล้วก็ต้นต่อไปเป็น Brownie Red Brownie Red ตัวนี้ นี่สี แดงอมม่วงนะครับ ใบใหม่เนี่ยสีจะแดงสดมากนะนี่ อันนี้คือใบกำลังจะแก่ละก็เลยสีจะออกแบบอมน้ำตาลนิดนึงนี่นะครับ แล้วก็ต้นต่อไปเป็นต้นด่างวาเลเกตอีกต้นหนึ่งนี่ สวยต้นต่อมานะครับก็คราวนี้มาเป็นอดูเบียสบ้างนะครับผมอันนี้เป็นอดูเบียสปินโตนะครับอันนี้เป็นต้นที่1เนาะความยาวจะประมาณนี้นะครับ ต้นที่2ครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามีอีกต้นหนึ่งนะครับจริงๆมีประมาณ 5-6 ต้นแหละแต่ว่าจะส่งไปแล้วนะยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นโก11 12อีกตัวนึงนะครับอันนี้เป็นของลูกค้าต่างประเทศนะครับที่ผมยังไม่ได้พันหินไว้ให้เนาะสีจะลายโซนประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็น Pandora Queen ตัวนี้ Queen เนี่ยจะเป็น Queen ธรรมดานะครับผมไม่ใช่ Queen 2017 นะครับถ้า Queen 2017 เนี่ยใบมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะทรงมันจะอ้วนกว่าสั้นกว่านะครับแล้วก็สีใบเนี่ยจะจัดจ้านกว่านะครับอันนี้เป็น Queen ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็น Hellfire นะครับ Hellfire รอบนี้ก็ พี่ๆในไทยรู้สึกว่าจะมีสั่งมาแค่ 2-3 คนเองมั้งครับอาจจะน้อยผมจำไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่ประมาณ 2-3 ท่านนะก็ตัวเนี้ย ผมจะแนะนำว่าสีที่เขาให้มาเนี่ยอาจจะยังไม่จัดจ้านมากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้มอร์เฟียสของผลิตภัณฑ์เนเจอร์ไลท์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะตัวเนี้ยจะช่วยให้ใบน้ำที่เป็นใบน้ำแล้วสีจะ ชัดสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเฉดหนึ่งประมาณนั้นนะครับจะทำให้เหลือบม่วงขึ้นนะสำหรับตัวที่เป็นใบน้ำแล้วแต่ถ้าเทียบกับใบใหม่เนี่ยใบใหม่ยังไงก็สวยกว่าแน่นอนนะครับสีจะจัดจ้านกว่าแน่นอนนะครับ มาแล้วเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นเฟเนสมายาดี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะนิยมในไม้ชื้นนะแต่ว่าสามารถเลี้ยงในน้ำได้เป็นบูเซปเหมือนกันนะครับตัวนี้นี่ใบเรียวยาวนะแต่ว่า บอกก่อนเลยนะครับว่า ถ้าสมมุติเราเลี้ยงน้ำไปเนี่ยปรับสภาพน้ำ อยู่ได้ยาวมากขึ้นนะครับใบเขาจะสั้นลงนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ใบต้นอ้วนๆเลยนะครับสำหรับเฟเนสมาริดี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว rare นะครับผมซึ่ง ตอนนี้มีผมเจ้าเดียวในไทยนะครับที่ว่านำเข้าตัวนี้มาอยู่นะอนาคตอาจจะมีพี่ๆเจ้าอื่นนำเข้ามาด้วยนะครับแต่ตอนนี้มีผมเจ้าเดียวเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อมานะครับผมก็เป็น บูเซปวาไรเกตด่างป่าแท้นะครับอันนี้ต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของนะใครสนใจ inbox มาได้นะครับผมหรือว่าทักมาที่เพจได้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับต้นนี้นี่ สีขาวล้วนนะครับต้นนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมต้นถัดไป นี่ เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะก็บูเซปวาไรเกตด่างเนี่ยส่วนใหญ่มาเนี่ยคือจะมาไซส์ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า ทางอินโดเนี่ยก็คือจะจำหน่ายแค่ไซส์นี้เท่านั้นนะครับไซส์ใหญ่แบบที่ต้นผมเคยลงไว้เนี่ยมันราคาจะ 7-8 พันเลยอะครับผมซึ่งราคามันสูงมากนะครับเขาก็จะมีจำหน่ายแต่ไซส์นี้ซะส่วนมากนะที่เป็นราคาแบบพันกว่าบาทนะ เพราะว่าถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้คือราคาโดดมากจริงๆนะครับและแถมต้นเดียวด้วยอย่างที่ผมเคยลงไว้เนี่ยคือมันยังจะเป็นต้นลูกอ่ะอีก 3-4 ต้นนะแล้วก็มีไรโซมหลักต้นหนึ่งนะครับมันเลยดูใหญ่มากนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยต้นนั้นก็ไม่ได้ขายนะครับเลี้ยงโชว์อย่างเดียวนะนี่นะครับผม2ตัวนี้มีเจ้าของแล้วเนาะส่วนต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของยังไงก็ถ้าสนใจ inbox มาได้นะครับ ต่อมานะครับที่เราจะพูดถึงต่อมาก็จะเป็น Skeleton King อีกต้นหนึ่งนะครับผมดูสีด้วยนี่ใบสวยมากนะครับสีสวยสีสวยนะครับเดี๋ยวผมฝากวางไว้ตรงนี้ก่อนต้นต่อไปนะครับก็จะมาเป็นอีกต้นหนึ่งเหมือนกันเป็น Black Wendtii นะครับ นี่สีสวยมากนะครับ นี่ แล้วต้นต่อไปก็ยังเป็น Black Wendtii เหมือนเดิมนะครับ นี่สวยไหม สีสุดมากนะครับดูลงน้ำนี่ สวยมากนะครับ แล้วก็ต้นที่3นะครับของชุดนี้ก็จะเป็น Black Wendtii อีกนะครับ นี่สีสวยมาก นะครับ แล้วเดี๋ยวต้นต่อไป อันนี้จะเป็น Brownie Ghost นะครับ Ghost พี่คนนี้สั่งให้ผมพันให้เนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณ3ต้นนะครับ นี่ดูสี ทำเป็นแผดเดียวเลยนะครับอันนี้ออเดอร์พิเศษมานะครับ ให้ผมพันแผดให้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ต้นต่อไป มาสำหรับ2ต้นสุดท้ายนะครับก็ยังจะเป็น Black Wendtii เนาะรอบนี้เนี่ยสั่ง Black Wendtii กันมาเยอะมากนะครับถือว่าโชคดีเลยแหละเพราะว่าถือว่าเหมือนแบบผมไปเหมาเขามาเลยอ่ะ นี่นะครับอีกต้นหนึ่งแล้วนี่อีกต้นหนึ่งนะ นี่นะครับความยาวไรโซมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ 7-8 เซนเนาะ วันนี้ผมก็ขอรีวิวแบบรวดเร็วแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วผม มาอัดคลิปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะตื่นแต่เช้ามาแพ็คจัดส่งให้นะครับยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับรอติดตามรายการต่อๆไปได้เลยครับสวัสดีครับ